โครงการ Terrace Hill เดินทางสะดวกมากๆ พื้นที่เนี่ยจะดูกว้างและโปร่งมากๆเลยนะคะ มองเห็นภูเขาอ่างเก็บน้ำบางพระ จริงๆ แคร์ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะเนี่ยลมผ่านตลอดเวลาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแคร์และทีมงาน Property by Care นะคะ วันนี้พามาดูบ้านที่น่าอยู่มากๆค่ะ อย่างโครงการ Terrace Hill ค่ะ อยู่ที่ศรีราชาชลบุรีนะคะ โดยตัวโครงการค่ะ จะตั้งติดกับถนนอัสสัมไร่กล้วยค่ะ ซึ่งถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่เดินทางสะดวกมากๆ เชื่อมต่อกับถนนเส้นทางหลักถึง 2 เส้นทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนสุขุมวิทและก็ถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ ถนนหน้าบ้านเนี่ยจะกว้างถึง 10 เมตรเลยค่ะ ด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นบ้านหลังริมนะคะทำให้บ้านเนี่ยดูกว้างแล้วก็ดูโปร่งมากๆเลยค่ะ พอเรามาถึงหน้าบ้านนะคะ จะได้รั้วแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่จะอยู่ที่ 68 ตารางวาค่ะ พร้อมฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และก็ 2 ที่จอดรถค่ะ พอเราเข้ามาถึงตัวบ้านนะคะ รั้วจะได้แบบนี้เลยค่ะ และก็สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันนะคะ เจ้าของปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดจากทางหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวแคร์จะพาไปดูด้านข้างบ้านค่ะ ด้วยความที่ว่าตัวบ้านเขาเนี่ยจะมีพื้นที่รอบๆบ้านเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้บ้านแล้วก็อยากได้พื้นที่ต่อเติมเพิ่มเติมค่ะ พอเรามาถึงเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ พื้นที่ข้างๆบ้านเนี่ยคุณสามารถทำเป็นพื้นที่สวนหย่อมก็ได้นะ หรืออยากจะต่อเติมเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะ และสังเกตได้ว่าข้างๆบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเนี่ย และบ้านหลังเนี้ยจะเป็นช่องทิศทางลม ลมผ่านตลอดเวลา และไม่มีพื้นที่หรือว่าไม่มีสิ่งกีดขวางลมเลยค่ะ ตอนกลางวันเนี่ยก็เย็นสบายค่ะ ตอนกลางคืนก็ร่มรื่นเช่นกันค่ะ ทางเข้าบ้านนะคะจะมีอยู่ 2 ทางเข้าค่ะ คือทางเข้าที่อยู่ทางหน้าบ้านที่เป็นทางหลักนะคะ แล้วก็ทางเข้าที่เชื่อมต่อกับที่จอดรถค่ะ ไปดูกันค่ะ พอเข้ามาในบ้านนะคะ พื้นที่ชั้นหนึ่งตรงนี้จะเป็นห้องโถงค่ะ ซึ่งถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ สังเกตได้ว่ารอบๆบ้านเนี่ยจะมีกระจกนะคะทำให้บ้านดูโปร่งแล้วก็มีความโล่งมากๆเลยค่ะ ตรงนี้คุณสามารถวางโซฟาได้แบบสบายๆเลยนะคะ 3-4 ที่นั่งค่ะ ถัดมานะคะ ตรงข้ามกันเนี่ยจะมีพื้นที่ที่เราจะต้องเดินลงไปห้องครัวค่ะ จะเป็นพื้นที่ต่างระดับนะคะ ตรงนี้ทางเจ้าของ built-in ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานค่ะ ที่ดูดควันนะคะ และที่สำคัญค่ะ ประตูนะคะจะมีประตูเชื่อมต่อไปทางด้านข้างบ้านค่ะ แล้วก็ประตูที่เชื่อมต่อกับที่จอดรถค่ะ เวลาซื้อกับข้าวหรือซื้อของมาเยอะๆเนี่ย บางครั้งนะจะเดินไปหน้าบ้านก็เหนื่อยเหมือนกันนะ คุณสามารถถือของแล้วก็ทะลุมาห้องครัวตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดจากห้องครัวนะคะทุกคน มันจะมีพื้นที่ต่อจากห้องโถงด้วยนะ ตรงนี้คุณสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร 3-4 ที่นั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ ตอนกลางวันนะ เอาจริงๆนะ ไม่ต้องเปิดพัดลม ไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ ด้วยความที่ว่าตัวบ้านเนี่ยเขาจะรับลมตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ เปิดกระจกทั้งสองฝั่งได้แบบสบายๆ ลมผ่านตลอดเวลาเลยค่ะ ถัดจากพื้นที่อเนกประสงค์ที่วางโต๊ะกับข้าวตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปชั้น2 ตรงนี้จะมีพื้นที่เก็บของใต้บันไดค่ะ สามารถเก็บของได้แบบสบายๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ ห้องน้ำค่ะ ชั้น1จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ไว้รับแขกก็ได้ หรือไว้ใช้ส่วนตัวตรงนี้ก็ได้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กัน และตอนนี้แคร์ก็อยู่ที่ชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ โดยแบ่งฟังก์ชันออกแบบนี้ค่ะ โซนหน้าบ้านจะเป็นห้องนอนที่ 1 ค่ะ และโซนหลังบ้านจะเป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนแรกกันดีกว่านะคะ พอเข้ามานะคะ จะสังเกตได้ว่าพื้นที่เนี่ยจะดูกว้างและโปร่งมากๆเลยนะคะ พื้นจากเพดานเนี่ยประมาณ 3 เมตรค่ะ การตกแต่งทุกคนเห็นได้ว่ามันจะเป็นการตกแต่งแบบสไตล์วินเทจเลยนะคะ ด้วยความที่บ้านเขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะแต่ด้านข้างบ้านเนี่ยจะเป็นทิศเหนือค่ะ สามารถเทควิวเนี่ยมองเห็นภูเขาอ่างเก็บน้ำบางพระ และทุกคนเห็นไหมคะว่าลมเนี่ยผ่านตลอดเวลาสังเกตจากต้นไม้ข้างบ้านนะคะ นั่นหมายความว่าห้องนี้เนี่ยนอกจากจะมีการตกแต่งแบบสไตล์วินเทจแล้วเนี่ยยังมีความโปร่งโล่งสบายนะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ นี่นะจริงๆแค่ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะเนี่ยลมผ่านตลอดเวลาเลยค่ะ เย็นสบายมากๆเลยค่ะ และมีห้องน้ำภายในตัวนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ ยังไม่พอนะ ยังมีตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่กว้างค่ะ คุณสามารถทำเป็นพื้นที่เทอเรส นั่งตอนกลางวันหรือนั่งรับลมช่วงเย็นก็ได้นะคะ ตามใจคุณเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนอนหนึ่งกันดีกว่า ห้องนอนที่2อยู่โซนหลังบ้านนะคะ ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่ามีกระจกรอบๆห้องนะคะทำให้ห้องเนี่ยก็มีความโปร่งโล่งสบายเช่นกันค่ะน่าอยู่นะคะเอาจริงๆเนี่ยไม่ได้เปิดแอร์ตอนกลางวันเนี่ยก็ไม่ร้อนนะเนี่ยคือเรามาถ่ายงานตอนเที่ยงนะคะ บ้านก็ยังไม่ได้ร้อนเลยนะคะ แค่ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะ ตรงนี้สามารถวางเตียงได้ 5 ฟุตแบบสบายๆค่ะ และมีพื้นที่ว่างวางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะเครื่องแป้งได้สบายๆเลยค่ะ ที่จริงนะ ถ้าเปิดกระจกนะ ลมจะแรงมากเลยค่ะ เรามาสรุปบ้านหลังนี้กันอีกครั้งค่ะสำหรับโครงการ Terrace Hill นะคะ หลังนี้ราคาเพียง 3,190,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ้านน่าอยู่มากๆเลยนะคะ รวมถึงสังคมเนี่ยถือว่าเป็นสังคมที่มีคุณภาพมากๆเลยค่ะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ และก็มีความร่มรื่นภายในตัวด้วยค่ะ พร้อมของแถมอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ 2 เครื่องค่ะ ถังน้ำสำรองอีก 1 ถังนะคะ และก็เครื่องทำน้ำอุ่นอีก 1 เครื่องค่ะ เอาจริงๆก็ถือว่าพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แค่อยากให้มาดูบ้านตัวจริงค่ะ บ้านเขาเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวและก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อกันมาเยอะๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ